สวัสดีครับ โอ้ครับมีปัญหาครับมีปัญหา งัวออกคอกครับ งัวออกคอกข้างล่างคุณนะแต่มันมึนอยู่ แหงงัวน้อยครับแหงไล่ยากกว่านี้ครับ ผู้ใดมาแกล้งกันเนาะไปเนาะ <laughs> ไปแล้วครับคุณนะ แดกบึ้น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 คุณนะ แลนนี่พุ่นคอกไหนเนาะบ่เนาะ คอกได้ล่ะ คอกได้ละกัน คอกไหน ใส่คอกไหนเก้า รัดไว้เด้อรัดไว้เด้อ โอ้นี่บ่คอกนี่บ่ ไล่มาเลยไล่มาพี่เลย จังบ่ เออไล่พี่ละไล่พี่ละ ไงกรุบเทียบครับ ทักบ่ เอ๊ะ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  เอ๊ะโอ้ไงคักคัก มุนเข้าไปคันได้ออกคอกไปจังสิครับตื่น แล่นเร็ว ใครอยู่มีกล่องเฟี้ยงรัดไว้ เฮ้ บ่ไปเลยครับบ่เขาเลย เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ตัวหนึ่งบ่เขากับบ่เขาเหมือนกันครับ บีเข้ามาบีเข้ามา <laughs> มันต้องมีตัวหนึ่งเขาก่อนเพื่อนจะเขาให้ ฮู้ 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 เอ๊ะ แมน แมนปิดพอดีซะแล้วจะออกเลย เฮ้ เฮ้ เป็นยังไงมันเป็นยังไงฮะ งวดรุ่นนี้ปีหนึ่งครับ งวด12 เดือนหยอกกันเบิดได้นั่น ปิดไปก่อนชัวปิดไปก่อน เป็นยังไงฮะ ไล่มาเลยไล่มาเลย สิออกครับไม่สิออก เขาวะ มา คักบ่ผู้ใดล่ะ ไปกิ๊กกิ๊กกิ๊กใส่โอ้ยหรอ ล็อกจังไหนล่ะจังไหน โอ้ยสะดอก
ว่าจะสุดไหน
อันนี้มันโยงสิบ่สุ
ตอนแรกมันอยู่จังไหนเนี่ย
ทีนี้นะล็อกบ่ดีเฮาว่า เอาบ่ เดี๋ยว ถอดออกเลยนะ เห็นบ่นั่นละ ไผมาเศร้าเมื่อมาเกียดหญ้า บาดบ่
สงสัย
<laughs>
เรียนงานหมู่ขนาดนี้ เกียดเนี่ยมันก็ติดอยู่แล้วตอนเกียดเนี่ย
เออ เหมือนทุกตัวไหมล่ะ นี่ครับเรียบร้อยครับ <laughs> ออกจากคอกคักขนาด ครับวันนี้ไปรีดนมต่อครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ